มื้อนี้มาเผาถ่านกันจ้ะพี่น้อง ซื้อเตามาใหม่ ก็จะเป็นถัง 200 ลิตรคือเก่าละค่ะ แต่ว่าแบบนี้จะเป็นแบบสำเร็จมาจากร้านเลย จะเป็นเตาเผาถ่านด้วยถัง 200 ลิตร แบบเจาะตู้ จะมีขายตามร้านทั่วไปค่ะ ที่ผ่านมาจะเผาแต่ในเตาที่เป็นไส้ในตรงกลางที่เฮ็ดเอาเอง เพราะว่าเตาแบบนั้นจะเป็นการอบไม้ให้เป็นถ่าน บ่แม่นเผาไม้ให้เป็นถ่าน แต่สำหรับเตาที่เจาะตู้แบบนี้จะเป็นการเผาไม้โดยตรง แต่อ้ายผู้เพิ่นเฮ็ดก่อนเพิ่นมาเว้าให้ฟังว่าเพิ่นมีสูตรที่จะบ่ให้ไฟไหม้ไม้รุนแรงเกินไป ไม้จะไหม้ด้วยไฟอ่อนๆ ไฟติดแล้วหรี่เตาเลย พอควันใสก็ปิดเตาทันที ได้ยินแบบนี้แล้วก็อย่าให้เขาตั๋วได้ติล่ะ คันอยากรู้มันก็ต้องลอง อันดับแรกขุดหลุมเป็นวงกลมก่อนเลยค่ะ ความลึกประมาณ 20 เซน ความกว้างเส้นรอบวงให้น้อยกว่าตู้ถังอยู่ 5 เซน กะเอาโดยประมาณเนาะค่ะ ให้มันตั้งถังอยู่ แล้วก็ให้ไฟขึ้นได้ทั่วก้นเตา เพื่อที่ไฟจะได้ไหม้ไม้ไปได้แบบเสมอกัน เพื่อความชัวร์ก็ลองเอาฝามาปิดเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าฝากับก้นถังก็ขนาดเดียวกัน ได้ขนาดเสร็จเรียบร้อยก็เอาแผ่นเรียบมาใส่เนาะค่ะ เพื่อกันดินทรุดลงมา เสร็จเรียบร้อยก็หาฟืนมาใส่ค่ะ เศษไม้เล็กไม้น้อยรวมกับไม้ใหญ่ปนกัน วางใส่ให้มันเต็มก้นเตา หลังจากนั้นเอาถังมาวาง แล้วก็ขุดดินถม อย่าให้มีฮอยผิวเลยแม้แต่นิดเดียว เสร็จแล้วก็เอาไม้ที่เฮาเตรียมไว้เผาถ่านเอามาใส่ให้มันเต็มถังไปเลยบาดนี้ และเตาแบบนี้ก็จะเรียงไม้ได้ง่ายกว่าเตาแบบใส่ในตรงกลาง แล้วก็สามารถบรรจุไม้ได้หลายกว่ากันนำ ได้มาใช้ชีวิตแบบนี้ก็ติดใจแล้วพี่น้องเอ้ย จากแต่กี้ตอนเป็นแม่ค้าก็เป็นแต่แม่บ้านเตาแก๊สมา 20 กว่าปี จนได้กลับมาอยู่บ้านมากรีดยางพารา มีเวลาว่างหลายเด้บาดนี้ กลางคืนตี 3 ลุกไปกรีดยาง กลับมากินข้าวเช้าออกไปหยอดน้ำกรด แล้วก่อนเที่ยง ช่วงบ่ายเด้ล่ะพี่น้อง ว่างอยู่เบิดมื้อเท่าค่ำบาด บ่แม่นแค่นั้นเด้ กรีดยางสองหนึ่งอีกบาดนี้ สองมื้อกรีดอีกมื้อหนึ่งว่าง เบิดมื้อก็หาแนวเฮ็ดเท่านั้นแหล้วบาด และเตาด้วยถัง 200 ลิตรนี่มันเผาง่ายค่ะพี่น้อง ผู้หญิงผู้หญิงแม่บ้านเฮาก็เฮ็ดได้แบบสบายๆ ให้คุณพ่อบ้านเพิ่นตัดไม้ไว้ให้ ช่วงมื้อพักมื้อว่างนี่เฮาจะบ่มีงานเฮ็ด แต่ว่าคุณสามีเขาจะมีเวียกหลาย จักสิตัดหญ้าเขาหรือตัดหญ้าในสวนยาง เฮาผู้เป็นแม่บ้านมีเวลาว่างก็มาเผาเอาเองได้แบบง่ายๆเลยจ้า แต่ว่ามื้อนี้คุณสามีเพิ่นก็ว่าง ก็เลยได้มาเฮ็ดซอยกัน ไม้ก็ตัดกองไว้แล้ว สองคนซอยกันเรียงคราวเดียวก็เต็มเตาอาญะ ขั้นตอนต่อไปก็สุมไฟใส่เลยค่ะบัดนี้พี่น้อง ไม้ฟืนเฮาก็เรียงใส่ก้นเตาไว้แล้วเรียบร้อย ก็จุดไฟใส่ได้เลย ไม้ที่ใส่เผาถ่านในรอบนี้ก็บ่ทันได้แห้งเนาะค่ะ ก็จะติดยากแหน่จักหน่อย ก็ใช้เวลาสุมไฟใส่อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็สามารถหรี่เตาได้แล้วจ้ะพี่น้อง ช่วงขั้นตอนหรี่เตานี่เฮาก็จะปล่อยไปเลย 10 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำค่ะ เพราะว่ารอบนี้มันเป็นไม้ที่ตัดใหม่บ่ทันได้แห้งคัก ปล่อยถิ่มไว้ 10 ชั่วโมงไปหน้าพุ้นละจั่งมาจอบเบิ่งก็ได้ ถ้าเกิดว่าควันมันใสมันเซาขุ่นแบบนี้ เฮาก็จั่งปิดเตาเนาะค่ะพี่น้อง ได้เวลาเก็บถ่านแล้วพี่น้อง เตาแบบนี้มันดีแบบนี้ล่ะ ทันใจดี เผามื้อนี้มื้ออื่นเก็บ จากที่เคยเป็นแม่บ้านเตาแก๊สมา 20 กว่าปี ได้มาเป็นแม่บ้านเตาถ่านก็ย้อนเฮ็ดเตาถ่านแบบนี้ล่ะพี่น้อง มันสะดวกสบายง่ายดี จากแต่กี้เคยอคติกับเตาถ่าน ใช้แต่เตาแก๊สด้วยเหตุผลที่ว่าในนาทีเร่งรีบมันสะดวกสบายง่ายดี ติดตึ๊บบาดเดียวใช้ได้โลด บ่คือเตาถ่านกว่าจะดังกว่าจะติดควันขึ้น บ่แม่นของง่าย แต่บัดได้มาเผาถ่านเอง ได้ใช้เตาถ่านแบบจริงจัง ตอนนี้ติดเตาถ่านแฮงๆค่ะพี่น้อง สำหรับเตาแก๊สน่ะบ่แนมบ่เห็นเลย บ่เคยใช้จักเทื่อ เพราะว่าได้ติดใจเตาถ่านไปแล้ว นึ่งข้าวก็หอมนุ่มดีขนาดเลย อยากใช้ถ่านหลายปานใดก็ใช้ไป บ่ต้องคิด บ่ต้องกังวล บ่ต้องประหยัด เพราะว่าถ่านเฮาเผาเอง ไม้ก็มีอยู่เต็มป่า เวลาว่างเวลาเผาก็จั่งแม่นหลายคัก เผาก็แบบง่ายๆแบบนี้แหละพี่น้อง เผามื้อนี้มื้ออื่นเก็บสะดวกสบายง่ายคัก และเหตุผลสำคัญเหตุผลหลักที่ติดใจเตาถ่านนี่ก็คือ เผาเอาเองได้ บ่ต้องจ่าย บ่ต้องจกเงินซื้อนี่ล่ะพี่น้อง